ก็ยังต้องคงรอคอยความชัดเจนจากการแถลงของกกต.กันอีกครั้งนะคะถึงตัวเลขผลคะแนนที่จะออกมาว่าสรุปแล้วพรรคไหนได้สสเขตมากที่สุดพรรคไหนได้ Popular Vote มากที่สุดแล้วพรรคไหนจะอ้างความชอบธรรมในการที่ได้รับสิทธิ์รับเสียงจากประชาชนมากที่สุดเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะดังนั้นต้องไปติดตามความเคลื่อนไหวที่กกต.ค่ะหลังการเลือกตั้งเมื่อวานเสร็จสิ้นไปก็มีผู้มายื่นคัดค้านการพิจารณาบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรที่มาจากนิวซีแลนด์ไม่ทันการนับคะแนน 1,542 ใบเป็นบัตรเสียนะคะรวมทั้งขอให้ไต่สวนในกรณีการถือหุ้นของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ที่ก็เพิ่งโอนหุ้นให้ผู้อื่น3วันก่อนการเลือกตั้งด้วยนะคะ
ค่ะและหลังจากที่ทุกหน่วยเลือกตั้งได้นับคะแนนครบแล้ว 100% นะคะก็คาดว่าวันนี้ค่ะกกต.ก็จะรายงานผลคะแนนทั่วประเทศอย่างไม่เป็นทางการให้ได้ร้อยละ 95 ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาพร้อมกันนะคะกับตอบคำถามที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งนะคะเราจะไปติดตามจากคุณยานีไหว้ครูรายงานสดจากสำนักงานกกต.ค่ะคุณยานีคะ
ค่ะคุณพึ่งนภาคุณจีระชาตาคะโดยเฉพาะกรณีเรื่องของการแชร์คลิปภาพการใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เขตพญาไทที่มีทหารใช้สิทธิ์นะคะแล้วมีบุคคลอื่นเข้าไปชะโงกดูผู้อื่นตอนกาบัตรเลือกตั้งว่าพฤติกรรมนั้นจะเข้าข่ายทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมหรือไม่ทั้งนี้ยังมีการพิจารณารวมถึงการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการรายงานผลการเลือกตั้งและการจัดการเลือกตั้งด้วยค่ะ แต่ก่อนที่กกต.จะแถลงผลการรายงานคะแนนเลือกตั้งสสในเวลา 14 นาฬิกานี้นะคะเช้านี้เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยยื่นหนังสือถึงกกต.ค่ะเพื่อคัดค้านการวินิจฉัย กรณีบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักรที่ส่งไม่ถึงทันเขตเลือกตั้งตามกรอบเวลาการนับคะแนนจำนวน 1,542 ใบให้เป็นบัตรเสียค่ะเพราะว่าอาจจะส่งผลให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 มีนาคมนี้ถูกร้องว่าเป็นไปไม่ด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมจากเหตุการณ์ลิดรอนสิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์พร้อมกันนี้ขอให้พิจารณาวินิจฉัยบัตรชุดดังกล่าวเป็นบัตรดีค่ะ
อาจจะเป็นการ ล่าช้ามีปัญหาในเรื่องการขนส่งเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้หมายความว่าประชาชนคนนิวซีแลนด์คนไทยที่อยู่นิวซีแลนด์จะเสียสิทธิ์ในการเลือกตั้งของตนนั้นการที่กกต.นะจะวินิจฉัยว่าบัตรทั้ง 1,500 กว่าใบของนิวซีแลนด์จะเป็นบัตรเสียนั้น อาจจะเข้าข่ายการจัดการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรมซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่จะมีน้ำหนักในการนำไปสู่การร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งทั้งประเทศเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ชอบและก็ไม่สุจริตและเที่ยงธรรมซึ่งอาจจะนำไปสู่การเลือกตั้งที่เป็นโมฆะได้นะครับ
นอกจากนี้นายศรีสุวรรณยังยื่นคำร้องให้กกต.พิจารณาตั้งคณะกรรมการไต่สวนและเพิกถอนรายชื่อผู้สมัครสสและถอนจากบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองกรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ปรากฏข่าวว่ามีการโอนหุ้นธุรกิจสื่อให้นางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจมารดาเพียง3วันก่อนการเลือกตั้งค่ะว่าเข้าข่ายขัดต่อกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่เรื่องของคุณสมบัติต้องห้ามของผู้สมัครสสมาตรา 98 วงเล็บ 3 เรื่องของการถือครองหุ้นในธุรกิจสื่อค่ะ ขณะที่ในเวลา 13 นาฬิกานี้นะคะกกต.จะประชุมพิจารณาเกี่ยวกับการดำเนินการจัดการเลือกตั้งก่อนที่จะแถลงข่าวรายงานสรุปการลงคะแนนเลือกตั้งสสอย่างไม่เป็นทางการ95%ค่ะพร้อมตอบ